สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TMN ทุกท่านสำหรับแฟนๆ สาย Naked Bike วันนี้ผมมีข่าวใหญ่จากค่ายปีกนก Honda มาอัปเดตให้ฟังกันครับ หลังจากที่เราเฝ้ารอคอยรุ่นนี้มานาน ในที่สุด Honda ก็ได้เปิดตัวรุ่นเรือธง Naked ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง CB1000F และรุ่นพิเศษ CB1000F SE โมเดลปี 2025 อย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ ถือเป็นการฟื้นคืนชีพของตระกูล F ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ดีไซน์และแรงบันดาลใจจากตำนาน เรามาเริ่มดูที่งานดีไซน์กันก่อนครับ CB1000F นี้ ทาง Honda ระบุว่า เป็นการสืบทอดจิตวิญญาณของตระกูล F ในอดีต เช่น CB 750F หรือ CB 900F โดยได้นำมาผสมผสานกับความล้ำสมัยในปัจจุบันทำให้รูปทรงดูแข็งแกร่ง สง่างาม แต่ยังคงความสปอร์ต ในสไตล์ naked ยุคใหม่ไว้ได้อย่างลงตัวครับ ขุมพลัง 4 สูบที่ปรับจูนใหม่ ในส่วนของขุมพลัง เครื่องยนต์ยังคงใช้เป็น 4 สูบเรียง 999 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่ถูกปรับจูนเพลาลูกเบี้ยวใหม่ เพื่อให้ได้พละกำลังที่ตอบสนองได้อย่างกว้างขวาง ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ให้กำลังสูงสุดที่ 124 แรงม้าเลยครับ ความพิเศษอยู่ที่ดีไซน์ ระบบ ID ที่ใช้ลิ้นเร่งขนาดต่างกัน เพื่อสร้างเสียงการดูดอากาศที่เร้าใจ และระบบไอเสียแบบ 3 ห้อง ก็ช่วยให้ได้เสียงเครื่องยนต์ 4 สูบที่ทุ้มและหนักแน่น ตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบกลางเลยครับ รับรองว่าให้feeling ในการขับขี่ที่น่าประทับใจอย่างแน่นอน รุ่น SE และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เหนือชั้นสำหรับท่านที่ต้องการความสมบูรณ์แบบที่สุด รุ่น CB 1000F SE Special Edition ครับ รุ่นนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานเพิ่มเติมมาให้เลยครับ เช่น ชุดแฟริงครอบไฟหน้า การ์ดหม้อน้ำ และ Quick Shifter ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างราบรื่น และปลอกแฮนด์ปรับความร้อนที่เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากขึ้นครับ ในส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใครครับ ช่วงล่างเป็นโชว่า SFFBP ปรับได้เต็มระบบ ทำงานร่วมกับระบบเบรกที่มาพร้อม IMU 6 แกน ซึ่งช่วยควบคุมระบบ Cornering ABS ได้อย่างแม่นยำ ทำให้รถมีความเสถียรสูงสุด แม้ในขณะเบรกก่อนเข้าโค้ง นอกจากนี้ยังครบครันด้วยหน้าจอ TFT 5 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ Honda RoadSync และระบบ Honda Smart Key และคันเร่งไฟฟ้า TWM พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดครับ กล่าวโดยสรุปเลยนะครับเพื่อนๆ CB 1000F โมเดลปี 2026 นี้ ถือเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์อันเป็นตำนาน เข้ากับนวัตกรรม ในปัจจุบันได้อย่างลงตัวจริงๆครับสำหรับราคาเปิดตัวที่ญี่ปุ่น จะอยู่ที่ประมาณ 1.39 ล้านเยน และรุ่น SE อยู่ที่ 1.59 ล้านเยนครับ ลองแปลเป็นค่าเงินไทยกันดูนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับ CB 1000F รุ่นใหม่นี้บ้างครับ และคาดหวังว่าโมเดลนี้จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราหรือไม่ เพื่อนๆสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ